เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ แถมประหยัดด้วยนะคะวันนี้ ครัวตามใจสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนี่นะคะ ผัดผักบุ้งนะคะ ใส่หมูสับนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีผักบุ้งนะคะ หมูสับ แล้วก็พริกกับกระเทียมนะคะ โขลกไว้ความเผ็ดตามชอบ อันนี้เราใส่พริกห้าเม็ด แล้วก็กระเทียมหัวเล็กนะคะ กระเทียมไทยประมาณ หกเจ็ด กีบนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ น้ำมันนะคะ ไว้ใช้ผัดค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ นี่เป็นทรายแดงใกล้จะหมดแล้ว น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะ พอเราตั้งกระทะไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ นิดเดียวพอนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน นี่ค่ะ พอผัดไปเรื่อยๆนะคะ พริกกับกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอม แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ก็ผัดพอให้หมูสุกนะคะ เริ่มส่งกลิ่นฉุนแล้วค่ะ นี่แหละ ทำอาหารถ้าเกิดว่าไอจามหรือว่ามีกลิ่นฉุนเขาบอกว่ากับข้าวจะอร่อยนะคะ ต่อไปก็นี่เลยค่ะ ผักบุ้งของเรา ใส่ลงไปเลย ขอเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะใส่นี่น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวนะคะ ช้อนครึ่ง แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อน ไม่ถึงครึ่งหรอกค่ะ แค่ปลายช้อนพอ นี่ค่ะ ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ โอเคเลยค่ะ รสชาติได้เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆแสนประหยัดของเรานะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ เครื่องปรุงแค่ไม่กี่อย่างเอง แค่นี้ก็ มีผัดผักบุ้งใส่หมูแบบหอมๆนะคะ ทำเสร็จใหม่ๆกินร้อนๆนะคะ คือดีมากอะ ลองไปทำกันดูนะคะ มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเนาะ วิธีการก็ง่ายๆตามคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ